อันนี้พริกดำที่เพิ่งได้จากอาจารย์มา ช่วงปีที่แล้ว
บ่มีโรคบ่มีภัยเป็นบักพริกชนิดเดียวที่ปลูกแล้วรู้สึกว่า
แมน
ง่ายที่สุด
แมนฮะ
ดก ทน
อันนี้ก็ระบบโซลาร์เซลล์สูบน้ำขึ้นถังปูนเพื่อที่จะให้น้ำจากถังอ่ะเป็นตัวรดผักครับผม เราไม่ได้ใช้ปั๊มรถโดยตรงเราใช้แรงดันน้ำจากถังรถครับ
เขาก็เปิดควบคุมหม่องนี้ได้พร้อมบ่เสีย
แม่นครับที่แรกผมก็ดัดแปลงเอาเองสั่นแหละรู้อุปกรณ์บ่พอแต่ตอนนี้คือตัวนี้จบแล้วครับสบายเลยครับ แล้วก็ต้นทุนถูกซ่อมบำรุงก็ง่ายแล้วก็ใส่งานได้ยาวเฮ็ดแป๊บเดียวแปลงนี้ผมว่างบ่ถึง2 ชั่วโมง
คือช่างดำนี่เป็นคนที่ออกแบบ ชีวิตที่น่าสนใจ ออกแบบชีวิตที่อยากจะให้ ชีวิตมันง่ายขึ้นในขณะที่ตัวเองแก่ลงแก่ลง แล้วจะทำงานให้น้อยลงได้อย่างไร
ทีละนิดทีละนิด
มันหอมนะแต่ผม ต้องเฮ็ดผัก100 ปีครับ <laughs> ซื้อ ปลูกไม้แล้วได้อะไรเนี่ย ถ่านบ้านเราใช้ถ่านไม้สักนั่น
<laughs>
ธรรมดาที่ไหนเนี่ยไม้แดง
ไม้แดงโอ้
อันนี้กระถินเทพานี่มันเป็นธรรมดาเลยนี่ พื้นอยู่นี่มีแต่
ไม้แดงไม้สุดยอด
แมนแพงๆทั้งนั้นแหละ อันนี้ โซน4 ปี
4 ปีวะทีนี้
4 ปี
เนี่ยไม้แดง
ปีนั้นผม ปลูกต้นไม้ 2,000 กว่าต้นนะ ปีก่อนจะโควิด
ผมมาบ้านช่างดำหลายรอบมากแต่ว่าทุกรอบที่มาเนี่ยจะเห็นถึงการเติบโตของต้นไม้ของการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่อย่างรวดเร็วขึ้นทุกๆครั้งที่มา
นี่ผมลองปลูก แต่ปีเดียวครับอาจารย์ตัวนี้
นี่ว่าปีเดียว
ปีเดียว
เที่ยวนี้สิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือต้นกฐินนรงค์ที่แกปลูกไว้แปลงหนึ่งแกบอกว่าแค่ปีเดียวนะแต่มันสูงถึง5 เมตรเนี่ยต้นไม้ปีเดียวสูงได้5 เมตรเนี่ย ถือว่ามันสุดยอดมากนะ
กฐิน
กฐินเทพา
เทพาปีเดียว
อาคาเซียแมน
หมายความว่าดินเนี่ยมันดีมากซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ผมก็มาแทบทุกปีนะ แต่ว่ามันไม่ได้โตเร็วขนาดนั้นแต่ช่วงนี้มันจะโตเร็วอย่าง น่าแปลกใจมากดินแกดีมากขึ้นมากขึ้นการพัฒนาดินเนี่ยมันเริ่มก้าวกระโดด นั่นคือความสำเร็จของช่างดำที่ทำมา
ผักหวานป่าปลูกลงหลัง ไปเบิ่งทั้งผุ่นจังสิใหญ่
เอาเม็ดลงเลย
แม่นครับเม็ดลงข้างต้นเลยปลูกไม้นี่ ปลูกในปีมันเหมือนว่ามันไม่เลี้ยงน้องอ่ะแต่ไม้แดงเลี้ยง
ซ่อนต้นไม้ อันนี้ต้นกระย่อม กระย่อมกระย่อมต้นแดงต้น
ยอม
สาดได้เบิดสุต้นเลย
นี่ซาด
ต้นย่าง ต้นสาด
ต้นซาดต้นซัก
ย่างเหียง
อันนี้เนื้ออาจารย์ย่างเหียง
ต้นสาดย่างเหียงคนเหนือเอิ้นต้นเหียง ภาษาไทยเอิ้นย่างเหียง
ย่างเหียง ยังงามคือกันเนี่ยนี่
โอ้งามมะฮอกกานีเนาะ
ครับ ต้นใหญ่ไว้ก็งาม เฮ็ดออกเลยได้อาจารย์ตัวนี้
ได้กินเห็ดแล้ววะติ
ได้กินเฮ็ดแล้ว
โอ้
เนี่ยสังเกตดู อันนี้กับมะฮอกกานีนี่ บ่โตเลยนี่ บ่ไปไสมาไส แต่อันนี้กับไม้แดงนี่โตดีนี่ต้นนี้แห้งไง
ว้าวใหญ่กว่าต้นแดง
ใหญ่กว่าต้น
ต้นแม่
เอื้อย
ใหญ่กว่าแม่ตัวเอื้อย
อันนี้ก็เริ่มสิใหญ่
อันนี้ต้องได้ตัดยอดมาบัด
อะไรครับ
ต้องตัดลงเพื่อจะได้เก็บได้
ถ้าเราจะเก็บก็ต้องตัดแต่ง แต่ผมมองว่าผมสิเอาเมล็ด
เอาเม็ดขาย
ครับผมแมน อยู่พุ่นมันออกแล้วอยู่หนา
จักปีเป็นเม็ดนี่
เริ่มปีที่5ครับเริ่มเป็นเม็ด
ปีที่5เป็นเม็ด
ครับตัวนั้นมัน8ปีแหละมันเป็นเม็ดให้2รอบแล้วปีนี้รอบที่3ผมเลยสรุปว่าผักหวานป่ากับไม้แดง มันจะเข้ากันดี ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนผลไม้กำลังเฮ็ดได้2ปี ไปเบิ่งขนุนไอ้ขนุน yellow chocolate yellow choc
พื้นที่8ไร่ที่มีอยู่ ตอนนี้อาจจะมากกว่า8ไร่เพราะรวมของลุงด้วย8ไร่ที่มีในตอนแรกแกก็คือคิดถึงน้ำก่อน ก็คือขุดสระลึกและใหญ่มาก จนมีน้ำใช้ไม่หมดเลยอ่ะจากนั้นก็ออกแบบปลูกต้นไม้เพื่อให้มีร่มเงาที่เย็นเพราะว่ามันไม่มีที่หลบร้อนนะตอนแรกๆที่แกไปอยู่ เนี่ยมีร่มเงามีไม้ใช้สอยแล้วก็ไม้ก็จะกลายเป็น ที่สะสมเงิน สะสมความมั่งคั่งความมั่นคงในรูปของต้นไม้จากนั้นก็มีการคิดถึงการพึ่งตนเองในด้านพลังงานช่างดำก็มีทักษะในการเรียนรู้เรื่อง โซลาร์เซลล์เรื่องเทคโนโลยีเรื่องพลังงานมาก ก็สามารถที่จะออกแบบพื้นที่ของตัวเองให้พึ่งตนเองในด้านพลังงาน 100% ได้ มันก็น่าทึ่งเพราะว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์ เป็นไฟจากแสงแดดเอามาสีข้าวเอามาปั๊มน้ำเอามาแช่ใช้กับตู้เย็นทั้ง 4-3-4 ตู้ซักผ้าแล้วก็ใช้รถ ไฟฟ้าอีกต่างหากฉะนั้นช่างดำจึงไปไหนมาไหนเหมือนใช้ของฟรีทุกวันเลยอ่ะ ไม่ต้องหนักใจคนจะมีปัญหาอะไรแกไม่เดือดร้อนเพราะว่า มีน้ำ ในสระเต็มใช้ไฟฟ้าจากแสงแดดดูดขึ้นมาเอามากรองเป็นน้ำกินน้ำใช้แล้วก็ในป่าก็เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารมีหัวพืชหัวเต็มไปหมดมีผักอายุยืนเต็มไปหมดมีผักอายุสั้นมีผักทุกรูปแบบเลยอ่ะ ปลาก็เยอะข้าวก็มี มันครบมากมันสมบูรณ์มาก ฉะนั้นสวนช่างดำจึงเป็นสวนที่ถือว่าเป็นการออกแบบที่ครบและสมบูรณ์ที่สุดในเรื่องของการพึ่งตนเองแบบ 100%
นี่ก็จะเป็นแปลงหัวไชเท้ากะหล่ำปลีพวกสลัดทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตาถ้ามันไม่มีผลให้กินกินยอดมันอร่อยมาก
ใช่
<laughs>
ผมนี่ชอบยอดมันมากกว่า
อันนี้ก็ถั่วกายี
กินอะไรมัน
กินลูกมันนี่แหละครับ
ต้มกิน
ต้มฮะเมียนเราต้องกินลูกอ่อนๆหน่อย เมล็ดพันธุ์มันจะคล้ายๆชมจันทร์
ใบมันก็คล้ายๆกัน
ข้างบนก็เป็นกล้วยหางมุก อันนี้ในกรุงเทพเห็นเขาขาย3 ลูก 20ปิ้งเสร็จแล้วนะ
ปิ้งเสร็จแล้ว
ปิ้งเสร็จแล้ว3 ลูก 20อันนี้หอมขาวเป็นหอมแต่หัวสีขาว ปกติเราจะเห็นแต่หอมแดง อันนี้จะเป็นสีขาวเลยผมไปได้มาจากลมสักผมพอดีไปเจอมาปลูกทำพันธุ์ก่อนอันนี้ก็ถั่วพุ่มลายเสือนี่ก็ขายดีเหมือนกันครับ
ใช่ อืม
รสชาติดีอร่อยมันไม่เหนียวปกติถั่วพุ่มมันจะเหนียวเหนียวเนาะ
อืม
ถั่วบ้านเขาเอิ่นถั่วปีน อันนี้โซนนี้จะเป็นชมจันทร์เนี่ยดอกชมจันทร์
ชมจันทร์ขายดอกมัน
ขายดอก
เม็ด
กายีขายลูก
ขายลูกชมจันทร์ขายดอก
เนี่ยอันนี้ชมจันทร์จะกินอย่างนี้กายีจะกินอย่างนี้ โซนนี้ก็จะเป็นแปลงไฮโซจักหน่อยนะครับผม
อืมอืม
เป็นแปลงนี้เฮ็ด5 ปีเลยได้นี่
อืม
ตั้งแต่บล็อกก้อนละ5 บาท อยู่นี่ประมาณ50 แปลง
อืม ปลูกเก็บพันธุ์โดยเฉพาะเลย
ผม ครับ
อืม
ผมอ้อมหัว
อืม
บ่ให้คนให้หมาให้แมวเขามาหลาย
อืม
อันนั้นก็ได้มาตอนไป
มันก็เลยควบคุมได้ง่าย
ปาร์ตี้พันๆรอบที่แล้วคือกัน
อ่า ขมม้วนนี่ขมทองขมแดงแล้วก็มันมีขมเขียวอีกพันธุ์หนึ่ง
เนี่ยคมแดงอยู่คุณ
นั่นแหละมันเป็นพันธุ์กินเม็ด
ครับ
เขาต้องปลูกเอาเม็ดแล้วก็เอาเม็ดมาหุงคือเขา
ครับ
เฮ็ดให้คนกินให้เบิ่งนะ
ครับ งามแห้งเป็นไม้ประดับยังไงได้จ้ะนี่
ของสิ อืม
มันงาม
มันงาม
งามแบบระดับ
แดงแดงก็งามอันนี้ก็งามประดับได้สารพัดอย่าง
ครับ เป็นไม้ประดับได้ นี่ก็จะมี
ลิ้น
ดอกไม้เพิ่นจักอีหยังเพิ่นเป็นดอกไม้กินได้มัน
ทารากอนทารากอน
อันนี้ทารากอน
ทารากอนอันนี้ละถ้ามีร้านอาหารฝรั่งในแถวในจังหวัดนี่เก็บส่งได้
ครับหอมดอก หอมกินดอก
อืม
นี่เพาะเมล็ดกำลังสิเก็บเมล็ดรุ่นสอง
อืม
กำลังออกเลยนี่เมล็ด
อืมอันนี้กินดอกว่ะสิ
แม่นครับกินดอก
มันออกดอกดูมบ่
แม่น บ่ค่อยฉุน
อืม
กินสดก็ได้ครับอาจารย์ ลองซิเบิ่ง กรอบ
อืม
อันนี้ รุ่นแรก
อืม
เดี๋ยวสิเพาะเก็บรุ่น2รุ่น3ปี ดอกเต็มเลยอย่างเงี้ยมันขึ้น
อืมเป็นดอกรู้ป่ะเนี่ย
ครับ ดอกตลอดครับผม
ดอกตลอดเลย
ครับแห้งเด็ดแห้งดอก
เด็ดไปเรื่อยก็ออกเรื่อยๆออกเรื่อยๆ
แม่นครับแต่ว่า ถ้าเอาเม็ดก็บ่ต้องเด็ดนะ
อืม
เม็ดมันน่าจะเริ่มได้แล้วตัวนั้นนี่อันนี้ได้แล้ว
อืม อ๋อ
จะเก็บไปต่อก็ได้จังหน่อยก็ได้ ไม่ได้ อย่าเพิ่งลง กันละ
มันเป็นโอเอซิสจริงๆ เพราะว่าช่างดำเนี่ยนอกจากจะปลูกป่าแล้วยังมีการเก็บรักษาพันธุ์พืชต่างๆหลากหลายมาก แล้วก็ ลูกสาว ซึ่ง ก็ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นก็มาทำเรื่องขายเมล็ดพันธุ์กัน
ช่วยอธิบายการขายหน่อยสิจ๊ะ ขายยังไงครับ
ขายซองละ20เหรอ
ของละ20
ขายซองละ20
ใช่ค่ะ
ขายซองละ20แต่ถ้าใครมาซื้อที่สวน10 บาทครับ
อ่า
ลดให้ 50%
โอ้
มาเก็บเมล็ดพันธุ์ขายเม็ดพันธุ์กันก็เป็นธุรกิจที่หล่อเลี้ยงครอบครัวทำให้ครอบครัวอยู่ได้ มีอยู่มีกินมีเงินใช้ แล้วก็ทำให้ลูกๆแล้วก็ตัวแกเองเนี่ยได้เดินทางไปไหนก็ได้ที่อยากไป มันมีอิสระมากคนหลายๆคนมองว่าถ้ากลับมาบ้านแล้วเราจะไม่มีเงินกลับมาบ้านแล้วจะอยู่ยังไงจะกินยังไง แต่ว่าช่างดำเนี่ยคือคนที่มาออกแบบให้เห็นว่าการกลับมาบ้านเนี่ย มันคืออิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทำให้มีอาหารดีที่สุดกิน แกมีกล้วยอินทรีย์โยนให้ปลากินวันละเครือสองเครือได้อะ ในขณะที่คนอื่นไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อกล้วยเคมีกินยังไม่มีเลยแต่ว่าเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างตรงนี้ได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นโมเดลที่ เป็นแบบอย่างที่คนรุ่นใหม่ ควรจะมาเรียนรู้ศึกษาเพื่อเอาไปพัฒนาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเอง
ถ้าอันนี้อาจารย์ที่ว่า เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูก แล้วก็เก็บเองนะครับผม
อืม
เก็บเองแล้วก็แบ่งปลูกแบ่งเก็บแบ่งกินไปเรื่อยๆ จริงๆคือกินซะก่อนนั่นแหละตามที่อาจารย์บอกนั่นแหละ
อันนี้คือครอบครัวเดียวที่ปลูก
ใช่ฮะปลูกหลายขอบ
หลายรอบ
หลายรอบนะฮะปลูก
หลายรอบ หลายคนก็อาจจะงงว่าปลูกเยอะขนาดนี้ได้ยังไงเพราะว่ามันมีเป็นร้อยสายพันธุ์ใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้ว การปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ย เราปลูกทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ใช่ครับ
ปีหนึ่งก็
แมน
หลายรอบหลายอย่าง
ครับใช่
การปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์มันจึงปลูกหลายๆอย่างได้ แต่ถ้าปลูกขายจะปลูกขนาดนี้ไม่ได้
ครับ
อันนี้ต้องเข้าใจว่าปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์เราไม่ได้ปลูกเยอะ
ครับ
แต่ละอย่างใช่ไหม
ครับ
เราปลูกนิดหน่อยแต่ว่ามันให้เมล็ดเยอะฟังดูแล้วจะตกใจเห็นว่าอู้
ทำไมมันเยอะจัง
เยอะขนาดเยอะจัง
<laughs> แต่จริงๆคือ
<laughs> อ่า
ปีนี้สมมุติว่าปีนี้เราปลูกสลัด
อ่า
สมมุติว่าสลัดใบแดงเนาะ
อ่า
เราปลูกไปสัก300ต้นหรือ200ต้น
อ่า
อีก2ปี
อ่า
ค่อยมาปลูกอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันจะขายได้ประมาณ2ปี
อ๋อ
นะประมาณ2ปีเราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นเราก็จะไปเปลี่ยนไปปลูกตัวอื่น
อ๋อเก็บเม็ดอืมอืมอืม อืม
นะวนไปทั้งปีนะครับ
อ่า
จริงๆคือบางอย่างก็เอาในชุมชน
อืม
ให้ ป้า
ช่วย
ช่วยเก็บ
อืม
ก็คือเอาเมล็ดเราไปปลูกแล้วก็ส่งเมล็ดเราคืนมา
อืม อืมอืม คือที่นี่พูดง่ายๆก็คือไม่ได้สั่งเมล็ดพันธุ์จากต่างประเทศ
ใช่ครับ
มาแพ็คขาย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกเอง
อยู่ในท้องถิ่นครับ
อยู่ในท้องถิ่นปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่นี่
ใช่ ครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกผักพื้นบ้านอย่างนี้
<coughs>
ผักกั้นตรงเนาะ
อ๋อ
กั้นตรงอย่างนี้นะครับผมเราก็ปลูก
ก้านตรง
แล้วก็เก็บทีเดียวก็อยู่ได้นานครับ
ก้านตรงนี่ไม่เคยเห็นเม็ดมันเลยไม่เคยเห็นมันมีเม็ดเป็นเรื่องที่แปลกมาก
นี่แหละครับเม็ด นี่ครับ นี่ต้นอยู่ตรงนู้น <laughs> ประมาณ10 กว่าต้นครับอาจารย์
เคยมีก้านตรงเป็นรั้วเยอะแต่ไม่เคยเห็นมีเม็ดเลยเนี่ยเป็นครั้งแรก
นี่กั้นตรง
อืม
พวกผักพื้นบ้านสมัยเก่าส้มผักเสียนนี่
อืม
ผักกาดนกเขาอะไรอย่างนี้เราเก็บหมดนะครับผมประมาณกี่อย่าง รวงข้าวตอนนี้343ชนิด
343ชนิดที่นี่ที่เดียว
ครับผม ก็ประมาณเขาขายเท่าไหร่30เมล็ดมั้ง20 บาทใช่
20 บาท
อันนี้เกิดเองอันนี้เป็นสมบัติที่เกิดขึ้นเอง
เวลาเราพูดถึงคำว่าการพึ่งตนเองเนี่ย คนก็มักจะคิดถึงว่าคนที่ พวกที่ชอบลำบากพวกปฏิเสธเงินปฏิเสธเทคโนโลยีอันนี้คือน่าสงสารมากที่คนคิดอย่างนั้นนะเพราะว่า คนไม่มีใครอยากลำบากหรอกฉะนั้นการมาพึ่งตนเองก็เพื่อทำให้เรามีชีวิตที่สบายขึ้นมันตรงกันข้ามกับที่เขาคิดเลยนะทีนี้ช่างดำเนี่ยก็เป็นคนที่มาออกแบบให้เห็นว่า ชีวิตมันสามารถทำให้ง่ายได้นะ ฉะนั้นชีวิตช่างดำจึงไม่ได้สนว่าใครจะรวยใครจะจน แต่ในครอบครัวของช่างดำเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บมากมายแต่ชีวิตเขาเนี่ยมีความสุขมาก ก็คือมีอยู่มีกินมีเงินใช้อยากได้อะไรก็ซื้อได้นะ เขาไม่ได้รวยไม่ได้เป็นเศรษฐีแต่ว่าเขามีทุกอย่างที่อยากได้และที่สำคัญคือ ลูกๆเนี่ยมีเวลาที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ ลูกสาวสองคนเดินทางไปนั่นไปนี่ไป ร่วมกิจกรรมนั่นนี่ได้ตลอดเลย ซึ่งมันคืออิสรภาพที่ยิ่งใหญ่มากอ่ะ คืออะไรที่จะสำคัญเท่ากับการได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำในชีวิตของเราใช่ไหม ทีนี้การออกแบบให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
แล้วก็ มันก็ดีตรงที่ว่าเราจัดการง่ายนะคะ ไม่มีหญ้าไม่มี
สวนแทนใจไร่ดอกเหงือกเดินเข้าไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับสวนที่เขาทำในพื้นที่เล็กๆในหมู่บ้าน น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีพื้นที่น้อยๆได้เห็นว่า แม้พื้นที่เราน้อยแต่เราก็สามารถที่จะสร้างอาหารได้เยอะมากทีเดียว